อรุณสวัสดิ์ สวัสดี มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตลาดวิ่งสู้ฟัด อมตะนครชลบุรีครับพี่น้อง เด้อ มื้อแลงพ้อกันอยู่หม่องนี้ครับ ทีมงานหมอลำเต้ยเสดิร์ด หมอลำหมายเลข 1 หมอลำหมายเลข 1 ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด พ้อกันครับ ตลาดวิ่งสู้ฟัด อมตะนครชลบุรี ทางเข้างานพี่น้อง โอ้ย ยุงยองครับ ยุงหลายคักหลายเนี่ย มานอนกันในนี่ครับ สถานที่ตั้งฮ้านตั้งเวทีครับ เดิ่นนี่แหละครับ ขึ้นผู้ข้ามาฮอดนี่ 2 ทุ่มกว่าพี่น้อง ยุงหลาย หลายคักหลายเนี่ยครับ คันบ่ลมซอยนี่เสร็จเลยครับ เปิดพัดลมก็บ่อยู่ ท้องฟ้า ท้องฟ้าคือเป็นลายพญาย งานเฮาพักแรมกันอยู่นี่ได้ล่ะครับ สถานที่กว้างขวางดีครับพี่น้อง กว้างขวางดี กว้างขวางดี พ่อใหญ่ ยุงบ่ยองคอเจ้าติพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เนียน ยุงบ่ยองคอเอาติ ยุงได้มาหลายคักติ บ่อยู่ดอก อันเทิงพัดลมเทิงกอยอก็บ่อยู่
ไอ้ของนายไปใส่เหร
ย่างออกไปซอกเบิ่งทางนอกเบิ่ง ต้องย่างไปซอกหา มานอนกันอยู่นี่ครับ บรรยากาศ ยุงกะดอกกะเดี้ย
หลายอยู่
ยามมื้อเช้าก็เย็นๆ ดีพี่น้องครับ ลมว่อยๆ ครับ บ่คืออยู่บ้านเฮาเมื่อวาน อยู่จอมพระยามมื้อเช้า เอ้ย หนาว เออ เฮ็ดจั่งใดยังตื่นนี่ เป็นไดยุงยองมาทางพุ้น
บ่ได้ล่ะ
ยุงหลายอีหลีอยู่นี่ ยุงหลายครับ นอนก็บ่ได้
ไปนอนไส
นี่เนาะ แขนอูนอนอยู่
พุ้นมันแจ้ง มันบ่มียุงเลย
โอ้ ยุงคัก อัศจรรย์เลย
มาฮอดจักทุ่ม
ผมมาฮอด 2 ทุ่มกว่า ถ่าอยู่พุ้นจนฮอด 4 โมง เกือบ 5 โมงเด้ ถ่าอยู่ ไอ้ แล่น บัดถ่าแล่นมา บัดรถคันนี้มาเบรกบ่อยู่อีก เบรกลื่น
เออ
พากันมาจอดเบิ่งอยู่กลางอันนั่นล่ะ หม่องช่องลงเขาตะโกนั่นล่ะ
คันใดเบรกบ่อยู่
คันของป๋าอ้วน มันลื่นว่าซั่น ลาวว่ามันเบรกบ่อยู่ แล้วถิ่มคันหน้าเป็นพุ้นเด้ ส่ำป้ายเขียวๆ พุ้นเด้ ลาวบ่กล้าไปใกล้เขา ย้านมันไหลใส่ดากเขา เบรกบ่อยู่ว่าซั่น อยู่กลางเขาน่ะ อยู่หม่องเขาตกพอดีน่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน อยู่หม่องรถเทรลเลอร์ตกกัน ลงไปบักซันไหม ว่าเจ้าบ่เห็นเนาะ เจ้ามาก่อนเนาะ
อ๋อ เขามาก่อน
ซันยิงนิ่งลงไปไหม รถคัน ไอ้คันเทรลเลอร์ที่มันตกไหม
มันขนหยัง
เจ้าว่าขนหยังวะ ตอนเอาขึ้นไปแล้วมันบ่มีหยังแล้วไหม มีแต่หัวมันหมุนเอเล่ไป เขาลากขึ้นไป คนสิบาดเจ็บอยู่ดอก เพราะมันนั่น ทางหน้ามันเสียหายหลาย ว่าสิหัวทิ่มลงไปเลยไหม แล้วซันบัดนี้
มื้อนั้นไประยองนี่เนาะ
แม่น
ตลาดเช็คอิน เป็นคนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ เขาเฮ็ดดีดี
สถานที่ดีคักวะ
ดี หม่องอยู่หม่องเซาฟัก
มื้อนี้ของไผนี่
ของเพิ่นจัดเองเลย เจ้าของตลาดเลย
เออ แต่พ่อเพิ่นเตรียมดีดอกสถานที่
เพิ่นให้อยู่ให้เซาดี
ว่ามันได้ลานแบบนี้พร้อม บ่ คันมันผู้อื่นจัดก็ใช้ทุนสูงอยู่แล้วสถานที่มัน แต่ที่ก็แพงมาแพงเลย
แสนเลยนี่
เออ
เพิ่นไปเอาคิวจากอันทีมงานมาจัดเอง เพิ่นติดป้ายเจ้า โอ้ย คัก
ดีเนี่ยล่ะ สุดยอด เพราะว่าหม่องอัน หม่องปากทางบ้านเก่าน่ะมัน
คนร้องเรียนหลาย
เออ มันไปดูโพดเนาะ หมอลำไปลงดูโพด แต่ว่าก็ห่างจากหั่นพอ 5-6 โลหนึ่ง บ่ไกลเด้ล่ะ ห่างจากหม่องจุดปากทางบ้านเก่าพานทองพี่น้อง หม่องไปลงดูๆ ครับ ว่ามีกลิ่นอายของการร้องเรียนว่าซั่นว่า ก็เลยได้ยับได้ย้าย หม่องนี้เหมาะอีหลีแหล้ว สถานที่เหมาะแฮง ตลาดวิ่งสู้ฟัด ชื่อตลาดปานหนังจีน แสดงว่าผู้ลาวจัดผู้สถานที่ลาวนี่ ลาวมักหนังจีนนี่ ก็ยี่มันนี่มีหนังเฉินหลงเนาะ วิ่งสู้ฟัด มันนี่มีภาคนั่นภาคนี้เด้ เบิ่งดีเด้ล่ะ สมัยหนังกลางแปลงบ้านเฮา บุญแจกข้าว เอา บุญแจกข้าว บุญเฮียนนั่นเฮียนนี่ ไปสิไปเบิ่งโปรแกรมเด้พี่น้อง เว้ายาวมาหาหนังแล้วเด้บัดนี้ คันเฮียนใดจ้างหนังบ่มีหนังอันเฉินหลงกับหนังของพันนา ฤทธิไกรนี่ โอ้ย ฮอดบ่ไปเบิ่งเด้ บ่ธรรมดาเด้ มักคักปานนั้นล่ะไป ของพันนาเนาะ หนังไทยเนาะ พันนา ฤทธิไกร เพชรพันนาโปรดักชั่น มักตีลังกาลงอันในน้ำ ลงตีลังกาลงอันโพนไปจั่งซั้นแหม ขี่รถชนป้ายไปจั่งซั้นแหม บรรยากาศหนังสมัยตะกี้ อันเฉินหลงก็ออก มันสิมีฉากตลกนำในเวลาต่อสู้ วิ่งสู้ฟัดนี่แหละ คันจ้างหนังงานบุญแจกข้าวมันสิเทื่อละสี่เรื่องห้าเรื่องนี่พี่น้อง หนึ่งในหั้นต้องมีของพันนา ต้องมีของเฉินหลง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คนมักก็เกี่ยวกับอันอิหยังอะ หนังดาบไหม เดชนางพญาผมขาว ครับ เรื่องอิหยังอะ เกี่ยวกับนี่แหละ เกี่ยวกับปีศาจผีนี่แหละ อิทธิฤทธิ์ในอย่างน้อยหัวฟันกันอยู่เทิงง่าไผ่นั่นแหละ บรรยากาศแบบนั้นเด้ หนังคนยังเบิ่ง หนังฝรั่งก็มีอิทธิพลก็มีแต่เรื่องแรมโบ้นั่นแหละครับ แรมโบ้กับเรื่องอิหยังที่ เรื่องคนเหล็กครับ แรมโบ้ภาคนั้นภาคนี้ เรื่องคนเหล็กสมัยตะกี้ หนังผีก็สไตล์หนังผีบ้านผีปอบครับ บ้านผีปอบเบิ่งจนฮอดภาคที่ 10 กว่าพุ้นแหล้ว <coughs> ภาคที่ 12 แต่ว่าผีปอบบ้านไอ้ภาคใดก็แล่นลงโอ่งหมดซุภาค เขาไม่ใช่หยิบ ยายหยิบบ้านผีปอบ คันปอบไล่ยามใดแล่นลงแต่โอ่ง โอ่งหน่วยเดียวลงได้เป็น 10 นั่นยังม่วนเด้ นี่เว้าเรื่องหนังเนาะพี่น้อง ชื่อตลาดมันวิ่งสู้ฟัด ผู้ข้าก็เว้าเลย เตลิดเปิดเปิงไปฮอดเรื่องหนัง มันเป็นชื่อเรื่องหนังเนาะ ชื่อตลาดเนาะ วิ่งสู้ฟัดบัดนี้ นี่ครับ เฮาพักแรมกันอยู่นี่ครับ ปรากฏว่ามื้อเล่นอยู่ มื้ออยู่จอมพระนั่นก็พาไปลงหว่านแห ได้บักตุ่มบักหอยคันมาผู้ละหลาย มื้อนี้มาฮอดนี่ก็ได้ตุ่มยุงผู้ละหลายคือกันครับ โอ้ คันผู้เบิ่งเป็น เพิ่นสิว่าเมฆเตือนภัยเด้อนี่พี่น้อง เนี่ยเมฆเตือนภัย แต่ผู้ข้าเบิ่งบ่เป็น เดาๆ ซื่อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ บรรยากาศยามเช้าอยู่ตลาดวิ่งสู้ฟัด มื้อแลงมาม่วนนำกันเด้อ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ